คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
พี่ชายเนี่ยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio หลายเรื่องแล้วครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ได้รับฟัง มาฮะเกี่ยวกับความหลอนในรั้วของมหาวิทยาลัย ที่ได้ไปส่งงานวันก่อนปิดภาคเรียนเหตุการณ์ย้อนกลับไปประมาณสัก 12 ปีที่ผ่านมา พี่ชายมาพร้อมกับเรื่องวันส่งงาน มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 4 กับสายของพี่ชายกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่แจ็ค
สบายดีนะครับเนี่ย
สบายดีครับสบายดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
นานมากครับ
<laughs> นะฮะพี่ชายวันนี้ มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยพี่เห็นพี่ชายบอกว่ามีคนฝากมานานละแต่ไม่สะดวก
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสเหมาะก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
อืม ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆนะครับพี่แจ็คแต่ผมฟังแล้วเอ้ยมันแปลกดี
เอาได้
เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ
เลยครับ
ระหว่างการเล่าผมอาจจะ หยุดหายใจบ้างแล้วก็อาจจะมีการออกเสียงไม่ชัดบ้างนะครับต้องขออภัยพี่แจ๊คกับท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ ได้เลยครับผม ครับ
เรื่องนี้นะครับ พอดีเนี่ยมีศิลปินท่านหนึ่งเขาเอางานศิลปะมาส่งผม เราก็เลยได้มีการพูดคุยกันนะครับว่า เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าบรรดาศิลปินในบ้านเรานะครับ ทั้งที่เป็นนักศึกษาด้วยทั้งที่เป็นศิลปินรุ่นใหญ่ที่มีชื่อเสียงด้วยเนี่ยเขาเป็นแฟนรายการ The Ghost Radio นะ มี FC พี่แจ็คนะครับจำนวนเยอะมากเพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะเปิดฟังกลางคืนกัน ศิลปินเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำงานเวลากลางคืนนะครับ ผมก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยอาจารย์พอจะมีประสบการณ์อะไรในสมัยเรียนเนี่ยเล่าให้ผมฟังได้มั้งไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะได้ไปแชร์ในรายการ ให้แฟนรายการเขาได้ฟังบ้างนะครับเลยได้เรื่องนี้มานะ
ครับ
เรื่องนี้ย้อนกลับไปนะครับ10 กว่าปีละ ผมขอไม่บอกนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหน
ครับ
เอาเป็นว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคเหนือแล้วกันนะ
ครับ
ย้อนกลับไปในเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดขึ้นที่ ภาควิชาหรือเอกประติมากรรมแล้วกันนะครับประติมากรรมมัน คือเวลานักศึกษาเขาไปเรียนกันมันจะมีแยกจิตรกรรมก็จะเป็นพวกภาพวาดประติมากรรมเนี่ยจะเป็นพวกงานปั้นนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นวันที่เด็กชั้นปี 4เนี่ยจะต้องส่งงานสรุปภาควิชากันก็คือ ระหว่างเรียนอาจารย์เขาจะสอนนะปั้นโน้นนี้แล้วก็มอบหมายให้นักศึกษา ทำงานส่งตามหัวข้อนั้นๆนะครับ นักศึกษาเขาก็จะไปซุ่มทำกันทั้งเทอมเลย พอวันส่งงานเนี่ยต่างคนก็จะต่างเอางานที่ตัวเองซุ่มทำเนี่ยมาส่งงานปุ๊บพรุ่งนี้ปิดภาคเรียนเลยนะครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ย หัวข้อที่นักศึกษารุ่นเนี้ย เขาได้รับคือหัวข้อโมบาย
อืม
โมบายคืออะไร โมบายคือการนำสิ่งของหรือรูปปั้นหรืออะไรที่มีลักษณะลอยตัวเนี่ยนะครับ
อ่า
มาแขวน
อ่า
ให้มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยแล้วถ้าเรา
ครับ
คิดถึงโมบายง่ายๆก็พวกรูป จักสานปลาตะเพียนที่เวลาเด็กดูเห็นไหมครับมันจะลอยๆแล้วก็มีเชือกติดอันนี้เขาเรียกโมบาย
อ่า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  ครับ
นักศึกษาแต่ละคนก็จะมีแนวคิดในการสร้างสรรค์งานประติมากรรมไม่เหมือนกันบางคนก็ปั้นเป็นเทวดา
อืม
แล้วก็ผูกเชือกติดนะครับบางคนก็ปั้นเป็นนกเป็นสัตว์เป็นคนเป็นรูปแอบสแตรกอะไรก็ว่ากันไปนะ
อืมอืม
แล้วนักศึกษาเนี่ยก็จะเอาไปติดตั้งที่ตึกคณะของภาควิชานะครับไปแขวนที่เพดานนะ
อืม
ลักษณะของอาคาร ตึกคณะเนี่ย เราเดินเข้าไปชั้นหนึ่งปุ๊บจะมองเห็นเพดานสูงเป็นเพดานโดมนะครับทะลุจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เป็นเพดาน
ครับ
วันนั้นก็จะมีนักศึกษาเนี่ย ไปติดตั้งงานโมบายเนี่ยห้อยระโยงระยางจากเพดานลงมาเต็มมาหมดเลยนะครับตามความชอบความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านที่ทำขึ้นมานะ
อืม อืม
มีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งเป็นนักศึกษาหญิงผมสมมุติชื่อเขาว่าชื่อทิวาแล้วกัน
อืม
ทิวาเนี่ยเป็นนักศึกษาภาควิชาประติมากรรมเหมือนกัน
ครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ทิวาก็จะต้องส่งงานสรุปเหมือนเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นธรรมชาติของนักศึกษา ทางศิลปะเขาน่ะวันนี้เป็นวันส่งงานเขาก็จะอยู่กันดึกแล้วก็จะล้อมวงเล่นดนตรีดื่มกินฉลองกันหน้าตึกคณะ
อืม
เพราะวันรุ่งขึ้นจะปิดเทอมแล้วต่างคนต่างจะได้กลับบ้าน
ครับ
ตามภูมิลำเนาของตัวเองแล้วนะครับ ทิวาก็ร่วมวงกับเพื่อนๆนะครับดื่มกันอยู่ด้วย สักประมาณสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว
อืม
อยู่ดีทิวาก็ลุกพรวด
อืม
ขึ้นมาแล้วก็เดินหายเข้าไปในตึกคณะนะครับ
อืม ครับ
หายไปเลย ไม่ได้บอกกล่าวอะไรกับเพื่อนเลยเพื่อนๆก็ไม่ได้อะไรก็เห็นมันอาจจะไปเข้าห้องน้ำมั้งหรืออะไรก็ไม่ได้สนใจอะไรกันไปนะครับ
อืมอืม
พอวันรุ่งขึ้นทุกคนก็แยกย้าย
ครับ
อาจารย์ก็ปิดตึกเอาแม่กุญแจคล้องปิดตึกไปเลย
อืม
นะครับทุกคนก็กลับบ้าน ตามถิ่นฐานของตัวเอง แต่ที่วาเนี่ยเขาจะ เช่าบ้านพักที่เป็นหลังๆนะครับอยู่ร่วมกับเพื่อนคนอื่นนะ
อืม
เพื่อนก็เห็นว่าที่วาเนี่ยหายไปไม่กลับมา แต่ก็คิดไปว่าที่วาอาจจะไปกับเพื่อนเพื่อนกลุ่มอื่นหรือ อาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้
ครับ
ก็ไม่ได้ติดตามหาอะไรกันนะเพราะที่วาเขาก็เป็นผู้หญิงแบบปาดเปรียวอะไรเงี้ยเอาตัวรอดได้คนก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับ
อืมอืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ย 2-3 วันให้หลัง
ครับ
เพื่อนที่เป็นเมดบ้านของที่วาเนี่ยฝันครับ ฝันว่ามันมีภาพมืดๆในฝันเนี่ยแล้วก็มีเสียงประตูเหล็กเคาะดังๆเนี่ยเป้ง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 
อืม
มีเสียงที่วาร้องไห้นะร้องไห้
อืมอืม
ร้องใจจะขาดเลยแบบ เปิดประตูให้กูด้วยเปิดประตูให้กูที
อ่า
เปิดประตูให้กูด้วยเปิดประตูให้กูที เพื่อนคนนั้นได้ยินแล้วก็ตื่นขึ้นมานะ ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็ ตกใจ
อ่า
นึกเป็นห่วงเพื่อนเลยเฮ้ย ตั้งแต่วันนั้น 2-3 วันแล้วยังไม่รู้ข่าวที่วาเลยนะ ที่วากลับบ้านถึงหรือยังนะครับก็รอรุ่งเช้า
อ่า
เพื่อนคนนี้ก็ติดต่อไปที่บ้านที่วา สรุปครับพบว่าที่วาเนี่ยยังไม่ได้กลับบ้านเลย
อ้าว
อ้าว คนที่ตกใจกว่านั้นคือใครคือพ่อแม่ของที่วาตกใจกว่าครับ
อืม
เพราะลูกสาวตัวเองเนี่ย ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่มหาวิทยาลัยด้วย
อืม
เพราะปกติเนี่ยที่วาเนี่ยเขาจะติดแฟนมากไม่ค่อยกลับบ้านบางทีบางภาคเรียนปิดเทอมแล้วก็ไม่กลับบ้านนะครับติดแฟนแต่เพื่อนบอกว่าที่วาเนี่ยเลิกกับแฟนไปสักพักแล้ว
ครับ อืมอืม อืม
ติดต่อไปหาแฟนที่วาแฟนที่วาเขาบอกผมไม่รู้เรื่องไม่ได้เจอกันสักพักแล้วไม่ได้คุยกันเลยนะครับ
อืม
ความจริงคืนนั้นเองครับพี่แจ็ค
ครับ
ระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยเขาร้องรำทำเพลงกันอยู่เนี่ย ที่วาที่ลุกทะลึ่งพรวดออกไปจากวงเล่าเนี่ยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปในตึกคณะนะ
อืม
ที่วาเดินขึ้นบันไดขึ้นไปจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ชั้นสามชั้นสี่ถึงจุดที่เขาติดตั้งงานโมบายของแต่ละคนนะครับที่ว่าก็เอาตัวเองแทรกงานที่แขวนระยงระยางของเพื่อนอยู่นะ
อืม อืม
ที่วาก็ไปถึงจุดที่ตัวเองเนี่ยแขวนเชือกไว้เหมือนกัน แล้วที่วาก็หยิบเชือกมา
อืม
แล้วก็แขวนตัวเองเชือกแล้วก็โดดลงไป
เฮ้ย
กระโดดลงไปแล้วให้ตัวเองเป็นงานที่แขวนอยู่
เออ
บน
เออ
รวมกับงานของเพื่อนที่แขวนรวมอยู่นะครับ จนที่วางก็ตายอยู่บนนั้นน่ะห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่แต่ว่า
เออ เออ
ณตอนนั้นมันคงดึกแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ในตึก
อืม
ตอนที่วาตายเนี่ย
อืม
เขาคงดิ้นทุรนทุรายแล้วคนก็ไม่มีคนเห็นนะ
ครับ
แต่ที่น่ากลัวนะครับก็คือ นับแต่วันที่อาจารย์ปิดตึกเนี่ย
อืม
มันไม่มีใครเข้าไปในตึก
ครับ
มีแต่รปภเนี่ยเขาจะเวียน ตรวจตามตึกไปตึกคณะนี้คณะนี้เขาได้ยินเสียงว่ามันมีเสียงเคาะประตูเหล็ก
อืม อืม
เป้ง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  ไปดูก็ไม่มีใคร
อืม
เอาไฟส่องบางทีได้ยินเสียงคนวิ่งนะ
อืม
วิ่งบนชั้น3ชั้น4รปภคิดว่า นักศึกษาเนี่ย ศิลปะอะไรเงี้ยเขาคงแบบ
อืม
ชอบแกล้งอ่ะชอบแกล้งกันอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดว่าเป็นผีเลยแต่ได้กลิ่นเน่าอยู่ แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นการเซตหรือเป็นอะไร เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแค่ว่าไม่มีใคร
อืม
มองไม่เห็นคนน่ะแต่ยังได้ยินเสียงอยู่บ้างนะครับแต่ยังไม่ได้คิดว่าเป็นผี
ครับ
ลักษณะเหล็กมันก็เป็น เป็นประตูเหล็ก กั้นไปแต่ว่าถ้าเรามองเข้าตึกไปเนี่ย เหนือประตูเหล็กมันจะมี ช่องลมที่เป็นรวงผึ้งอะครับ
ครับครับ
มันก็เลยจะมองจากข้างนอกเนี่ยเข้าไปหา ดูข้างในเห็นได้ ข้างในก็จะเห็นเป็นงานประติมากรรมแขวนแบบโมบายเต็มไปหมดเลย
อืม
ตรงกลางก็จะเป็นทุกคนเห็นเป็นศพหมดเลยนะ
อืม
แต่ทุกคนเข้าใจว่าอันเนี้ย มันคืองานศิลปะที่ใครบางคนทำขึ้นมา
อืม
เพราะว่า บางทีแบบนักศึกษาก็จะมีแบบบางคนที่แบบหลุดๆอ่ะเขาจะชอบ ทำงานประเภทนี้ขึ้นมาก็คือยิ่งคือถ้ายิ่งทำศพเหมือนหรือโห้ดเท่าไหร่เนี่ย
อืม โอ โอ้โห
จะนึกถึงว่าโอ้คนนี้เก่งนึกภาพออกไหมครับ
อ๋ออ๋อ
ทุกคนก็เลยเข้าใจไปว่าไอ้ศพเนี่ยมันก็คือแบบ อ๋อ
โมบาย
เป็นโมบายที่ทำขึ้นมา
เป็นงานอืม
จน2 สัปดาห์เนี่ย
ครับ
ศพมันเริ่มอืดแล้ว
โอ้ย
อาจารย์อะ ถึงเวลาที่จะต้องไขประตูเข้าไปตรวจงาน อาจารย์ก็มองไปเฮ้ย สะดุดตาที่อันเนี้ย
อืม
เฮ้ยประติมากรรมมนุษย์นี่มันใครมันทำเหมือนมากเลยอ่ะโอ้โหเหมือนศพมากมีกลิ่นด้วย ก็เลย เดินขึ้นไป
อืม
นะครับ เดินขึ้นไปแล้วก็ไปจ้องดูแต่ว่ามันเอื้อมไม่ถึงฮะเพราะว่ามันมีงานอื่น
อืม
กันไว้อยู่
ครับ
เขาก็เลยแบบเอ้ยนี่มันทำไมงานใครทำไมทำเหมือนจัง โอ้แล้วเซตกลิ่นเซตอะไรไปด้วย
อืม
มีน้ำเหลืองมีน้ำอะไรด้วย ก็เลยเรียกอาจารย์ท่านอื่นมาดูเฮ้ยมาดูนี้นี่ของใครเนี่ยทำไม
ครับ
ลองมาตรวจดูซิลองเอาไม้มาเขี่ยๆดูว่าข้างหลังเขาทำรายละเอียดยังไง
เออ อ๋อ
พอเอาไม้ไปเขี่ยๆนะชิ้นส่วนมันหลุดออกมา
ครับ
โอ้ทีนี้ก็กระจายเลยครับคนพอรู้แล้วว่าอันเนี้ย มันเป็นศพของจริงเนี่ย
อืม
ก็ทุกคนก็กระวีกระว่านติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเพื่อเอาศพลงมาจากเพดาน
อืม อืม
แต่ที่มันไม่จบเนี่ยก็คือหลังจากที่ อาจารย์เนี่ยนำศพของที่วาออกมาแล้วเนี่ยนะครับนำส่งให้ญาติไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่หลังจากวันนั้นเนี่ยนักศึกษาอาจารย์รปภ.ยังคงได้ยินเสียงเคาะประตูเหล็กอยู่
อืม
เหมือนอารมณ์แบบไม่พอใจจะออกไป
ครับ
บ้างก็ได้ยินเสียงวิ่งนะครับวิ่งแบบ ตึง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 บนระเบียงชั้น3ชั้น4 ซึ่งชั้น4เนี่ยมันเป็นชั้นที่
อืม
เป็นจุดที่เขา เดิน ไปถึงจุดตรงนั้นน่ะ
อืม
ที่เขาแขวนตัวเองนะครับ
อืม
มันก็สร้างความปั่นป่วนให้คณะ
ครับ
คนก็ไม่กล้ามาทำงานไม่กล้ามาเรียน
อืม
จนอาจารย์ผู้บริหารเนี่ยจะต้องนำพระมาทำพิธีแล้วเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจของเจ้าหน้าที่นะครับ
อืมอืม
เพื่อนก็โทรไปเล่าให้พ่อแม่ที่ว่าฟังโอ้โหพ่อแม่ที่ว่าฟัง เพื่อนที่เป็นเมดบ้านเนี่ย ยังคงฝันถึงที่วาอยู่เข้า
อืม
ฝันเหมือนเดิมเลยร้องเปิดประตูให้กูทีเปิดประตูให้กูด้วย
ครับ
พ่อแม่ได้ยินแบบนั้นก็ใจสลายนะ
อืม
เพราะทำบุญให้ก็แล้วอะไรก็แล้ว
ไม่ไป
กังวล
เออ
ลูกสาวตัวเองจะได้รับหรือเปล่าทำไมเขายังอยู่ที่ตึก
เออ
พอไม่มีทางออกเนี่ย แล้วความสงสัยใน พ่อแม่เนี่ยที่เป็นห่วงลูกเนี่ย ไม่มีทางเลือกละไปหาร่างทรงแล้วกันทางภาคเหนือเขาจะมีแบบเหมือนผีมดเหมือนผีอะไรที่เขา
เออ เออ ครับ
จะสื่อกับคนตายได้อ่ะผมเรียกไม่ถูกนะครับ ขอเรียกว่าร่างทรงแล้วกัน พ่อแม่ของทิวาก็ไปหาร่างทรง
อืม
ร่างทรงก็สื่อแล้วก็บอกว่า ติดต่อทิวาได้ละ
อืม
ทิวามาบอกว่า ตอนนั้นน่ะเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาทำใจไม่ได้
ครับ
ก็เลย เอาตัวเองเนี่ยไปเล่นไสยศาสตร์
อ่า
เพื่อว่า จะได้ทำจิตตัวเองให้บังคับเรียกแฟนกลับมาได้
อ่า
แต่เล่นไปเล่นมาดันไปจูนติดกับผีหรือวิญญาณที่ประจำอยู่นะ ตึกคณะนั้นน่ะ
อ่า
ไอ้ผีตัวนี้เขาเรียกตัวเองว่าพ่อแก่
ครับ
แล้วพ่อแก่ก็เรียกทิวาวันนั้นน่ะว่ามาขึ้นมาตรงจุดนี้
อ่า อ่า
แขวนลงไปแล้วจะได้บรรลุทุกอย่างทิวาก็เลยทำแบบนั้นแล้วก็เลย
อ่า อืม อืม
ตายตรงนั้น
อืมอืม
พ่อแม่ของทิวาก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง
ครับ
เพื่อนได้ฟังตอนนั้นก็ไปบอกอาจารย์ไปบอกรุ่นพี่นะครับว่าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อาจารย์รุ่นพี่อาจารย์กับรุ่นพี่ที่คณะเนี่ยบางคนก็จบไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นห่วงน้องด้วยเป็นห่วงคณะด้วย
อืม ครับ
อาจารย์ก็ไปเชิญพระมา ต่างวันต่างเวลากันนะครับ
ครับ
ส่วนอาจารย์ไปเชิญพระมาไปเชิญเกจิอาจารย์มาเลย
อืม
แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยมีลูกศิษย์ตายตรงเนี้ย ทุกคนยังได้ยินเสียงเขาอยู่เลย
อืม
ดึกๆเนี่ยเขาชอบมาเคาะประตูเหล็กตรงเนี้ยหลวงพ่อหลวงพ่อก็ เหมือนหลับตาสื่อกับดวงวิญญาณนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้นะอันนี้เราพักหลวงพ่อไว้ก่อนนะ
ครับ
วันอื่นไม่ใช่วันเดียวกันรุ่นพี่ก็ ไปเชิญหมอผีมาเลยนะ
อืมอืม
หมอผีมาเลย มาสื่อกับวิญญาณเลยมาทั้งจุดที่ทิวาเสียชีวิตเนี่ยนะ มาคนละวันคนละเหตุการณ์กัน
อืม
แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยสองคนเนี้ย บอกกันตรงกันนะครับว่าใจความประมาณนี้นะใจความประมาณนี้ว่า
ครับ
ตรงเนี้ย มันมีวิญญาณใหญ่อยู่
อ่า
จุดเนี้ย ไม่ใช่ตายคนแรกนะ
อ่า
และไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย
อุ้ย
จุดนี้ไม่ตายคนแรกนะและจะไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย
อ่าอ่า
โอ้โหเขาฟังนั้นแล้วเขาก็ เฮ้ย สองคนมาคนละวันกันไม่ได้สื่อสารกันมาก่อนแต่พูดเหมือนกันนี่
อืม อืม
มันมีอะไรบางอย่างแล้ว
ครับ
รุ่นพี่ก็เลยไปตามหาอาจารย์ที่เกษียณเก่าๆอ่ะ ว่าเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาบอกเออใช่ สมัยผมเรียนผมวัยรุ่นเนี่ยมีคนตายตรงนี้จริง
อ่าอ่า
ๆมีคนมาตายบางคนก็ตกตายบ้างบางคนก็แขวนตายบ้างนะครับ
อ่า จุดเดียวกัน
จุดเดียวกันจุดเดียวกัน
หูย ครับ
พอฟังดังนั้นเนี่ยนะ อาจารย์ผู้บริหารคณะเนี่ยเขาเลยทำการรีโนเวทตึกใหม่เลย
อ่า
เปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่เลย
อ่า
แล้วก็กั้นไม่ให้คนน่ะสามารถเดินเข้าไปตรงจุดนี้ได้เหมือนแบบทำกำแพงใหม่ไปเลยแล้วทุบไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้คนเข้าไปแล้วก็ออกกฎใหม่ว่า จากเดิมนักศึกษาสามารถเข้าทำงานในตึกคณะได้
อืม
จนกลางค่ำกลางคืนจนนอนค้างได้ ตั้งแต่นั้นน่ะเขาห้ามเลยไม่ให้คนนอนค้างในตึก
อืม อืมห้ามเข้าไปตอนกลางคืน
ใช่ห้ามเข้าไปตอนกลางคืนห้ามค้างแรมในตึกเลยถึงเวลาล็อกกุญแจอย่างเดียว
เออ เออ เออเออ โอ้โห
แต่ไม่รู้ว่าฟิลิวายังได้ออกมาหรือเปล่านะผมก็ไม่ได้ถามว่าสรุปเฮ้ยเขาได้ออกมาไหมหรือว่าทุกคนยังได้ยินเสียงเคาะประตูเหล็กหรือได้ยินเสียงวิ่งอยู่หรือเปล่า
อ่า อ่า ครับ
เรื่องมีเท่านี้ครับพี่แจ๊ค
โหเฮ้ยโห dark เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าเรื่องที่พี่ชายเอามาเล่าเนี่ย มันน่าจะเป็นตำนาน เรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมาเกี่ยวกับณยังสถานศึกษาแห่งเนี้ย
ใช่ ครับ
ถูกไหมฮะแสดงว่าที่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงทางสถานที่เขาก็เลยมีการตกลงปลงใจกันว่าในเมื่อมันแก้ไม่ได้แล้วไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าตามที่เหมือนมีการสื่อออกมาว่าเนี่ยไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนสุดท้ายแสดงว่ามันจะมีอีกเขาก็เลยปิดเลย
ครับ เขาปิดเลย
ไม่ให้เข้า แสดงว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยที่มันเป็นจุด
ครับ
ตรงจุดปัญหามันก็ยังคงเป็นจุดตรงนั้นอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะมีกำแพงล้อมรอบไม่ให้คนเห็นไม่ให้คนเข้า
ครับมันเห็นได้แต่ว่าคนเข้าไปถึงตรงนั้นไม่ได้แล้ว
โอ้โห คุณน่ากลัวนะเนี่ยคือ
10 กว่าปีเองครับพี่แจ็คเรื่องเนี้ย
คือผีใดๆก็ไม่รู้แต่อ้างตัวเองเรียกตัวเองว่าพ่อแก่ซึ่งคำว่าพ่อแก่หลายคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่
ครับ
ดูเหมือนว่าผีตัวนี้จากการสื่อของใดๆก็แล้วแต่นะเขาจะเรียกตัวเองแบบนั้นแสดงว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าตัวของคุณทิวาตามชื่อเรื่องนี้เนี่ย จะโดนกักขัง จากเนี่ย จาก
อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะทำมาแทนกันนะแบบถึงช่วงแล้วก็เอาไปถึงช่วงแล้วต้องมีคนเอาไป อาจจะเป็นไปได้
เอามาอยู่ตรงนั้นหรือเอามาเป็นบริวารหรือเอาไปกักขัง
อืม บริวาร ครับ
นะครับแล้วก็ไปไหนไม่ได้ด้วยการเชิญวิญญาณทำพิธีนู่นนี่นั่นยังเรียกออกมาไม่ได้อ่ะ
ครับ
โอ
อืม้
โหน่ากลัวนะเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัวครับ
นะครับคือ นึกถึงอาคารเรียนตอนกลางคืนยามวิกาลดึกดึก ไร้ซึ่งผู้คนไม่มีใครเลยมีแค่นักศึกษาไปทำงาน
ครับ
ไปทำนู่นทำนี่แล้วมันอยู่คนเดียวในตึกใหญ่ๆอ่ะโอ้โหน่ากลัวพี่ชาย
<laughs> น่ากลัวมากนะถ้าเราคิดปั๊บอืม
ไม่ต้องในมหาวิทยาลัยหรอกเอาแค่โรงเรียนประถมกลางคืนก็น่ากลัวอนุบาลกลางคืนก็น่ากลัว
ใช่ ใช่แล้วมีเรื่องราวทุกที่เลยนะใช่ไหม
ใช่ป่ะ ถูก และส่วนมากมันจะเป็นที่เก่าแก่
ครับ
ที่แบบมีที่มาที่ไปตั้งแต่โบราณนานมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วสังเกตนะ ตาม มหาวิทยาลัยต่างๆอ่ะมันมักจะมีเรื่องเล่าลักษณะแบบเนี้ย มันจะต้องมีคนตาย มันจะต้องมีวิญญาณมันจะต้องมีผีมันต้องมีตัวตายตัวแทนมันต้องมีตำนานที่ฟังแล้วแบบ
ครับ
โหแต่ละที่ไม่ธรรมดานะ
ครับใช่ใช่
ที่น่ากลัว นะครับ
อืม
ได้ครับพี่ชายนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ครับใช่ครับใช่ใช่
โอ้ขอบคุณมากๆพี่ชายที่วันนี้มาแวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันพี่ชาย
ได้ครับ
นะฮะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ยินดีครับพี่ เช่นกันครับเช่นกันครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ชาย
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android